รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจ้าของ winner โพเดียมครับวันนี้ผลงานถือว่าเฉียบขาดเลยนะครับทิพงศ์วโรกร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ In for Life TV กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้กาก้าก็มาอยู่ที่สนามช้างบุรีรัมย์
ยินดีด้วยนะครับผลเดียวจบเลยนะครับ
มาชมกันครับใน
ก็ถือว่าวันนี้
การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ประเทศไทยหรือเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยของรายการ
ก็คว้าอันดับที่1 ครับเป็นสนามที่ 2ต่อเนื่องครับสำหรับทางฝั่งของติงโนที่วโรกรครับ
ORBRIC บอกได้เลยครับซุปเปอร์ไบค์รุ่นนี้มันสุดๆไปดูนะครับว่ารุ่นไหนแล้วใครจะคว้าโพเดียมอันดับหนึ่งกันไปที่แน่ๆงานนี้ครับเวลา qualify คันต่อคันไม่หนีกันเลยครับบอกได้เลยว่าแค่คุณสะกิดเกียร์ผิดเท่านั้นชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนอันดับได้เดี๋ยวไปชมเลยครับ
ขอแสดงความยินดี
New Civic eHEV. พลังแห่งการขับเคลื่อนที่เกินกว่าใครจะตามทัน Drive the unrivaled.
ตอบโจทย์ทุกด้านการใช้ชีวิต สตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์ผ่านแอป Ford Pass หน้าจอสัมผัส 12 นิ้ว Ford Ranger Wildtrak Generation ใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า
ฮัลโหล MG ขอเส้นทางไปซีเคร็ตบาร์
สู่จุดหมายอย่างมั่นใจ AR Navigation ระบบนำทางอัจฉริยะ แม่นยำในทุกเส้นทาง New MG HS Refinement อีกขั้นของคุณค่านำหน้าในแบบคุณ
ความมันระดับอินเตอร์ ORBRIC Superbike ดวลเดือด ฐิติพงษ์ นครินทร์ คว้าชัยสนามสอง ศึกมอเตอร์ไซค์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย รายการ ORBRIC Superbike 2022 ดวลสนามสองสุดเข้มข้นด้วยความมันระดับอินเตอร์ ผลรุ่นใหญ่ ติ๊งโน ฐิติพงษ์ วโรกร แชมป์หลายสมัยจาก PSGA Ducati PTT Lubricants นกจูเนอร์ ติ๊งโนเรซซิ่ง ร้อนแรงต่อเนื่องคว้าชัยสองสนามติด ขณะ Honda Racing Thailand เหมาโพเดียมในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี โดยชัยชนะเป็นของชิป นครินทร์ อภิรัชต์ภูวพัฒน์ อดีตนักบิดโมโตพี ซึ่งต้องวัดกันถึงรอบสุดท้าย หลังจบเรซสุดมัน ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ ORBIC Superbike ประจำปี 2565 สนาม 2 ดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ท่ามกลางการติดตามของแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วทั้งเอเชีย เนื่องจากเป็นการรวมนักบิดดังระดับเอเชีย และดาวบิดมากฝีมือจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงแข่งขันเชือดเฉือนกันอย่างดุเดือด ไฮไลท์อยู่ที่คลาสสูงสุดของประเทศไทยอย่างซุปเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี ซึ่งรวมดาวบิดชั้นนำใน grid start มากมาย เกมกลุ่มหน้าใน race นี้เป็นการดวลกันระหว่าง 3 นักบิดอย่าง ติ๊งโน้ต ฐิติพงษ์ วโรกร แชมป์หลายสมัยจาก PSGA Ducati PTT Lubricants นกจูเนอร์ ติ๊งโน้ตเรซซิ่ง ผู้ชนะสนามแรกซึ่งได้ออกตัวจากตำแหน่งโพล ที่ต้องต่อสู้กับคู่นักแข่งสำคัญอย่างซุปอนุชา นาคเจริญศรี จากยามาฮ่าบริดจสโตนอนุชาเรซซิ่งทีม และปาร์คพาทิตชูประเทศ จากจัสกาเรซซิ่งทีม ซึ่งขนาบข้างใน grid ที่ 2 และ 3 ออกสตาร์ท race ด้วยการขยับขึ้นอย่างรวดเร็วของฐิติพงษ์โดยมีอนุชาและพาทิตไล่บทอย่างเข้มข้นในช่วงแรกของ race อย่างไรก็ดีหลังผ่านครึ่งทางการแข่งขันพาทิตเริ่มผ่อนความเร็วลงทำให้เหลือนักบิดเพียง2คนที่ลุ้นชัยชนะกันอย่างถึงรอบสุดท้าย จบการแข่งขัน 12 รอบ ฐิติพงษ์รักษาตำแหน่งหัวแถวได้อย่างเหนียวแน่น บิดนำแบบม้วนเดียวจบคว้าชัยชนะไปครอบครองด้วยเวลา 19 นาที 33.583 วินาที เฉือนอันดับ 2 อย่างอนุชาเพียง 0.770 วินาที ขณะที่พาทิตตามเข้าป้ายในอันดับ 3 ตามหลังอยู่ที่ 7.147 วินาที สำหรับการแข่งขัน ORBIC Superbike Championship 2022 สนามถัดไปจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2-4 กันยายน ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคย โดยจะถือเป็นการเข้าสู่ช่วงสำคัญในการลุ้นแชมป์ประจำปีของแต่ละรุ่นว่าจะมีสถานการณ์ออกมาเช่นไร
OR Thailand Grand Prix 2022 ร่วมจารึกหน้าประวัติศาสตร์ความเป็นหนึ่งให้โลกได้ประจักษ์อีกครั้ง ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจกับการเป็นสนามที่ดีที่สุด Best Grand Prix of the Year 2018 และครองแชมป์สนามที่มีผู้ชมสูงสุด 2 ปีซ้อน กระตุ้นเศรษฐกิจและเงินหมุนเวียนในประเทศมากกว่า 6,500 ล้านบาท ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและในประเทศกว่า 450,000 คนใน 2 ปีที่ผ่านมาของการจัดงาน และยังถ่ายทอดไปยัง 207 ประเทศทั่วโลกสู่ผู้ชมกว่า 800 ล้านครัวเรือน มูลค่าสื่อประชาสัมพันธ์กว่าปีละ 1,100 ล้านบาท สู่การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ด้วยการผนึกความร่วมมืออีกครั้งจากทุกภาคส่วน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ร่วมกับชาวจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแล้วที่จะเป็นหัวเรือหลักในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อประกาศศักดาประเทศไทยในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีอีกครั้ง เตรียมพบกับการแข่งขันสุดเข้มข้นของเหล่าเทพนักบิดระดับโลกและร่วมเชียร์นักแข่งไทยก้องสมเกียรติจันทราจาก Honda Team Asia และเคมินคูโบะจาก Yamaha VR46 Master Camp Team ลงสู้ศึกโมโต2ให้เสียงกึกก้องเกรียงไกรและคว้าชัยใน home race พร้อมอัดแน่นด้วยกิจกรรมความบันเทิงตลอด 3 วันของการแข่งขัน มวยไทยวิถีอีสานใต้ คอนเสิร์ตจากศิลปินแถวหน้า และบูธกิจกรรมของผู้สนับสนุนมากมาย มาร่วมจารึกประวัติศาสตร์และตอกย้ำความเป็นโมโต GP ที่ดีที่สุดไปด้วยกันอีกครั้ง 30 กันยายน ถึง 2 ตุลาคมนี้ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ และ www.allticket.com ชาวบุรีรัมย์พร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
ใครว่ากระบะมีไว้แค่ใช้งาน ไม่เคยมีใครทำ ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ และความคิดที่ว่ารถแบบนี้นั่งไม่สบาย ทั้งหมดคือแรงผลักดันให้เรากล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander
Drive your ambition. Mitsubishi Motors. ดีไซน์แห่งความเป็นผู้นำ คือความเรียบหรูที่ล้ำสมัย New MG HS Refinement อีกขั้นของคุณค่านำหน้าในแบบคุณ
พับปลาสานนกดอกกุหลาบรวมกันตำบลเสม็ดทั้ง 19 หมู่บ้านค่ะเราจะโชว์เหมือนงานฝีมือด้วยแล้วก็กลิ่นหอมเป็นเดือนแล้วค่ะยังไม่มีเวลาพักผ่อนเลย <laughs> เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะแต่เราก็สู้เพราะว่าบุรีรัมย์เรากำลังมีงานครั้งยิ่งใหญ่
ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งงานวิ่งที่ใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้ตื่นเต้นครับคนบุรีรัมย์ก็จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจริงๆก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชนค่ะ
เหมือนชาวบ้านเนี่ยจะให้ ความสำคัญกับ งานนี้มากออกมาเชียร์กันพุ่งมาอยู่บนถนนหมดทั้งเมืองรู้สึกว่ามันเป็นทุกที่เลย เหนื่อยๆมาแล้วเห็นบรรยากาศเห็นภาพแบบนั้นคือมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานเป็นภาพแล้วก็บรรยากาศที่ น่าจดจำมาก
ความสำเร็จในปีนี้ของพวกเราทุกคนคือกุญแจ ไข เปิดให้มีกิจกรรมต่างๆในประเทศนี้เพื่อให้คนทำมาหากิน ไม่ต้องอยู่กับโควิดเหมือน2 ปีที่ผ่านมาอีกต่อไป นี่คือคำประกาศของพวกเราครับ
ถึงเวลาที่เหล่าฮีโร่สระกราว คนตัวเล็กหัวใจใหญ่จะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ปีที่ 7 ร่วมกันอีกครั้ง บุรีรัมย์มาราธอน Night Run 2023 ที่สุดของงานวิ่งมาตรฐานโลกฝีมือคนไทย รับรองโดยสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ หรือ World Athletic Road Race สัมผัสภูมิประเทศที่สวยงามบนเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันน่าทึ่ง รวมพลังเป็นหนึ่งจากภาครัฐและภาคเอกชน ขนความสนุกมาด้วยพลังเหลือล้นจากกองเชียร์ชุดใหญ่ที่มีให้ตลอดเส้นทาง ปิดเมืองประดับไฟสว่างไสว จัดเต็มไฮไลท์แสงสีเสียงตระการตา นำพานักวิ่งเดินทางไปด้วยกันกับทุกองค์ประกอบความมหัศจรรย์ เพื่อสร้างสรรค์สวรรค์ของนักวิ่งตลอดไป เดินหน้าสู่ปีที่ 7 ไปกับ 7 สิ่งมหัศจรรย์ที่เหล่าฮีโร่สรอกราวร่วมกันสร้างสรรค์ Seven Wonders of Buriram Marathon เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อพิชิตเป้าหมายยิ่งใหญ่ Gold Label รายการแรกของประเทศไทยในปีหน้า บุรีรัมย์มาราธอน Night Run 2023 งานวิ่งระดับโลกฝีมือคนไทย แล้วพบกัน 21 มกราคม 2566 Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง Run to Gold Label.
ในเดือนมกราวันที่ 21 ปี 2023 นะฮะ ทางจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ จะได้ร่วมกันจัด ไนท์มาราธอนนะครับ ซึ่งเราก็เป็นการจัดครั้งที่ 7 ซึ่งเราก็ ต้องบอกว่าการจัดในครั้งนี้มีความสำคัญมากนะฮะ เพราะเราจะ จัดเพื่อเป้าหมายก็คือเป็น Gold Label นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า เป็นสนามแรกแล้วก็เป็นที่แห่งเดียว ของประเทศไทยที่จะได้เป็น Gold Label และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Night Run ซึ่งผมคิดว่าในโลกนี้ก็ไม่ค่อยมีนะฮะเรื่องการเป็น Night Run และเมื่อเราได้ Gold Label แล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะได้เป็น Master อีกจุดหนึ่งของการแข่งขันมาราธอนนะครับ แต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของการ กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว หรือว่าเป็น sport tourism ซึ่ง ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรี เน้นตลอดเวลานะครับว่า ต้องการทำอย่างไรก็ได้ การที่พวกเราจะจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติ โดยมีชาวต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย ให้ มีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องของการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่ง เม็ดเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะมีนักวิ่งมาราธอนนี้ก็ประมาณสัก ผมคาดว่าประมาณสัก 20,000 กว่าคนนะฮะ พร้อมกับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ติดตามมาชม รวมๆแล้วผมคิดว่าไม่น้อยกว่า 6-7 หมื่นคน ซึ่งถ้าเราคิดว่าต่อ1คนเนี่ย มีการใช้จ่าย 3,000 บาท เราก็จะมีมูลค่าที่จะสะพัดไม่น้อยกว่า ประมาณสัก 200 ล้าน ในการจัดการแข่งขันครั้งที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือ อยากจะได้ ให้พวกเรานะครับ หรือการใครที่ดูแลการถ่ายทอดสดไม่มีโอกาสไปดูนะฮะ หรือไปชมการแข่งขัน ก็คือจะได้เห็นการจัดการต้อนรับของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ว่าเขาต้อนรับ นักแข่งอย่างไร มีกองเชียร์ที่เชียร์กันในขณะที่นักแข่งวิ่งผ่านหน้ากองเชียร์ของเขาทำอย่างไรนะครับ แล้วก็การที่มีการ พับนกกระเรียนเนี่ย 5-6 หมื่นตัวเนี่ยเขา ทำกันอย่างไร แล้วก็มีการประดับ แสงสีเสียงอย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ยังไง ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ นอกเหนือจากมอเตอร์ GP ซึ่งเราจะมีการแข่งขันใน เดือนกันยาปีนี้นะครับ ก็คือวันที่ 30 1 2 ตุลาตรงนี้ นั่นก็เป็นอีเวนต์ระดับนานาชาติเช่นกัน แต่การแข่งขันมาราธอนในปีที่จะถึงนี้ เราจะเห็นนักแข่งที่เป็นระดับ elite เนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันมากมายซึ่งในปีที่แล้วเราจะเห็นว่าไม่มีเพราะ เป็นเรื่องของโควิด -19 แต่ปีนี้ ปี 2023 เนี่ย โควิด -19 ก็น่าจะเป็นเรื่องของบรรเทาเบาบางไปแล้ว แล้วก็สามารถเดินทางกันได้แล้ว เราก็จะได้ มีสีสันเรื่องของนักแข่งระดับโลก ซึ่งมาทำการแข่งขันเหมือนในอดีตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ คำว่า 4D ตรงนี้ผมคิดว่า เราก็คงจะทราบนะครับว่าการที่วิ่งเนี่ยมันมีอะไรที่เป็น 4D ในนี้นี่ก็คือสิ่งที่ดีๆ 4 อย่าง คือวิ่งเพื่อความสุขการอาหาร และการมีส่วนร่วมผมจำไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แต่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้น แล้วก็การมีส่วนร่วมของชาวบุรีรัมย์ซึ่งพวกเราก็จะเมื่อกี้ตามที่เราเข้าไปในห้องแถลงข่าวนะฮะ เราก็จะได้กินอาหาร นะครับ นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งดีที่ทางบุรีรัมย์จะนำเสนอแต่สิ่งต่างๆก็ให้ไปชมเองดีกว่านะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ว่า 4D เนี่ยที่บุรีรัมย์ นำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ติดตามมากกว่านะครับครับ ขอบคุณมากครับ
New Civic eHEV พลังแห่งการขับเคลื่อนที่เกินกว่าใครจะตามทัน Drive the Unrivaled.
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander Mitsubishi Motors.
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับในการเปิดตัวการเป็นสปอนเซอร์ของเมืองทองยูไนเต็ดของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเองเนี่ยเราเป็นสปอนเซอร์มาอย่างยาวนานละประมาณ 15 ปีแล้วตั้งแต่เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในระดับชั้นของดิวิชั่น2นะครับก็เป็นพันธมิตรที่ยาวนานกันพอสมควรนะครับส่วนหนึ่งเองเนี่ยเนื่องจากว่าทางบริษัทไทยยามาฮ่าเองเนี่ยเราเน้นหนักในเรื่องของการทำ sport marketing ซึ่งเราเริ่มต้นมาในระยะเวลามากกว่า 10 ปีนะทำไมต้องทำ sport marketing เพราะ sport marketing เองเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่อนข้างมากเพราะนั้นเป็นกลุ่มที่ลูกค้าเนี่ยสนใจ เนื่องจากกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ยอดนิยมนะครับทั่วประเทศเพราะนั้นเองเราอยากจะสร้าง branding ของตัวยามาฮ่าเองกับกลุ่มลูกค้า ก็เลยทำการเรื่องของการสนับสนุนทีมฟุตบอลเพิ่มมากขึ้นนะครับก็มีความยินดีนะครับปีนี้ทีมเมืองทองยูไนเต็ดเองก็มีนักเตะดีๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมืองทองยูไนเต็ดปีนี้เนี่ยน่าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือกลับบ้าน เช่นดีอื่นๆเช่นเดียวกันครับ นะครับเวลาที่มีแมตช์แข่งที่บ้านคือ hometown ของที่เมืองทองยูไนเต็ดที่ธันเดอร์โดมเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเนี่ยเข้ามาร่วมชมการแข่งขันที่เมืองทองได้นะครับอย่างสม่ำเสมอครับเรียนเชิญครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากได้รับชมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย2ล้อมันๆกับรายการ ORBRIC กันไปแล้วท่านผู้ชมคงได้เห็นความมันของแต่ละคันแต่ละรุ่นกันไปแล้วที่แน่ๆรุ่นใหญ่สุดบอกได้เลยครับน้องติ๊งโน้ตเอาโพไปครองเป็นไงครับความมันแบบนี้ต้องมาดูที่รายการ In for Life TV สัปดาห์หน้ากาก้าจะมีอะไรมาท่านผู้ชมได้ชมอีกต้องคอยติดตามกับทางรายการ In for Life TV สัปดาห์นี้กาก้าก็หมดเวลาลงอีกแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ทั้ง3อันดับบนโพเดียมด้วยนะครับ